ลูกกลับมา
ทำอะไรทำอะไรอะพี่ยู อ๋อ
ไม่หัวใจเหรอ
เอเธอร์ เอเธอร์ ผู้มากับพื้น
เลยเธอ เลยเธอขาดที่ชอบแบบว่า มากินอะไรไม่รู้
นี่ก็ออกมา เล่นข้างนอกกันนะครับ ที่ห้องโถง ไหนพี่โอบพี่โอบครับพี่โอบครับ พี่โอบครับ พี่โอบครับ
Concentrate อยู่อย่าเพิ่งยุ่ง
โอบครับ โอบครับ
ไม่รู้จักเลย
พี่โอบป๊าป๊าขอนีโม่หน่อยนีโม่ นีโม่อยู่ไหนอะ นีโม่อยู่ไหนอะครับพี่โอบ นีโม่อยู่ไหนแล้ว ทำอะไรอะ พ่อครัว เป็นเชฟเหรอ
ครอบครัวไข่
เป็นเชฟเหรอพี่ยู
อยู่อะไร
มาเอาวัตถุดิบ
วัตถุดิบเอาอะไรคะ
เอาอะไรคะ
ไหนหยิบโชว์ซิตะกี้หยิบอะไร
ยูจะเอาอะไร
มาโฆษณาอันนี้อะไรเนี่ย
น้ำพริก
น้ำจิ้มซุกี้ตาสีราชินี
อ่าพี่โอบพี่โอบเอาอะไรครับ
เอากินนมครับ
พี่โอบจะเอาอะไรอ่ะ มาพี่โอบเอามามา
เอามาเร็วเอามาจะปิด มันจะปิดแล้วโอบเอาอะไรไม่มีอะไรของโอบเลยนะ
พี่โอบมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว พี่ยูพี่ยูไม่เอาแล้วลูก
ไปจับตรงนี้
พี่โอบครับพี่โอบครับ พี่โอบครับ ปิดด่วนปิดด่วนปิดด่วน
มันร้องแล้วเนี่ย
แจ้งเตือนแล้วมันแจ้งเตือนแล้ว
หน้าลูก
ไอ
เออพัง นี่ขนาดวางไว้ดีแล้วนะ
เอามาเอามา พี่ยูออกมาพี่ยูออกมา มานี่มานี่พี่ยูไปเล่นทางนู้นพี่ยูมาเล่นทางนู้นนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่มันนี่เออปั๊บปิดนะ
อ่ะ งืดงืดว้า พี่โอบพี่โอบครับพี่โอบครับ
แบบพี่หลบครับเอาโม่ให้มาหน่อยโม่โม่ โม่ อันไหนโม่ อันไหนโม่อะเอาโม่หน่อยมาม่าอยากได้โม่
โม่อยู่นี่
โม่
เอาโม่สิพี่โอบเอาโม่สิ
ไหนโม่
เอาโม่สิ
โม่
พี่โอบไม่เอาโม่ <laughs> พี่เอื้อไปเอาแทนละ โอ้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  ทับกันอีกแล้ว
โอ๊ย
อ่านั่นไงโม่
โม่ตาย
โม่โดนทิ้งขว้างไปแล้ว
พี่เอื้อครับขอโม่มาหน่อยขอโม่ขอโม่หน่อยครับเอามาให้หน่อยโม่ นี่โม่หน่อยครับขอได้เปล่า ขอได้เปล่า ขอได้เปล่าทำไมขี้ห่วงล่ะ ทำไมใจร้ายล่ะ ขอ เอาโม่มาให้หน่อยขอ ขอ นะขอนะ โอ๊ย เป็นอะไร
ให้แบบให้แบบไม่พอใจเท่าไหร่
อ่ะคืนคืนคืน เฮ้ย เข้าไปใต้เตียงทำไม
เราทำได้ไหมล่ะไอเธอร์ เราทำแบบพี่เอื้อได้ไหมลูกหึ
มาแล้ว
เออ
ผมจะไปออกกำลังกายเหรอผมจะไปออกกำลังกาย
เข้าไปทำอะไรกันในห้อง เข้าไปทำอะไรกันในห้องออกมาเลยนะ ออกมาเลยนะฮะพี่โอบ ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะ
ไปลดน้ำหนัก
โอ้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  อ้าวอันนั้นไม่ออกมา โอ้
อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ โอ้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 
เอา
เอา เล่นเองล้มเอง
ฟ้องเอง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เราจะไม่ไปไหนกับเขาหรอลูก เราจะไม่ไปไหนกับเขาหรอ
คุณแม่บอกว่าอยากกินอะไรก็ซื้อมาเลย หรือว่าเราจะกิน หรือว่าเราจะกิน หรือเราจะกินเพลงไหม
ฮะ
หรือเราจะกินเพลงไหม
เหรอ
น้ำจิ้มสี่ตระกูล
วันๆก็ไม่อะไรป๊าป๊ามาม้าหาแต่เรื่องกินนะ
เออไม่ได้ไปไหนไงไม่ได้ไปแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ออกไปนอกบ้านไปจริงไปจังไปก็ไปแบบรีบๆ
และดูหุ่น
ทำไม สวยแต่อ้วนก็คือสวยปะ แต่ว่าอ้วนแต่สวยก็คืออ้วน
นะนะ
How to เอาถ่านเด็กออก ไปแกะไปแกะ
อันนี้เราไม่ไปไหนเหรอ
เป็น
เราไม่ไปไหนเหรอ
มันจะเกาะเป็นหมีโคล่าอยู่อย่างนี้ตลอดไป อืม
เราเป็นหมีโคอาล่าเหรอ
หมีโคล่า
โอ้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 เป็นหมีโคอาล่า
ผมทรงอะไรลูก
อะหมีโคอาเอ็กอะหมีโคอาเอ็ก
หัวเปียกใช่ ไม่ได้เปิดแอร์หัวเปียกใช่
เออ เออ
ไม่ได้รู้ไม่ได้สาวหรอก
อันนั้นอะไรอ่ะเข้าไปทำไมอ่ะ ชั่งน้ำหนักเหรอพี่ยู อายุ ดูไปชั่งน้ำหนักแล้ว
มันเรียกเพื่อนแล้วมันเรียกเพื่อนแล้วไปแล้ว
อายุ อ่าเอา
ขอเรียกเพื่อน
เอาป้ายหน้าไปหนึ่งดอก
ไปอะ
พี่เอาไปป้ายหน้าพี่ทำไมอ่ะ เออเออเออ
มันเข้ามันเตะ
เออเออเล่นอะไรทำไมไม่ชวนเลยใช่ไหม เออ อ่ะเอเธอร์ไป
มาดูภาพค่ะเดี๋ยว
อ่ารวมวงไพบูลย์ เอเธอร์เข้าไปแล้วผสมลง เออเออเอาเอาเอา เอาอันนี้อะไรมาเป็นปลาตากแห้งอยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ฟ้องฟ้องเหรอ
อะไรลูกฟ้องว่าฟ้องว่า
โอ้
เราสนที่สุดเลยไม่ต้องมาฟ้องอะไรทั้งนั้นแหละ
ไปแล้ว
เชื่อ เป็นไรคานไปร้องไปคือ
เงา
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เข้าไปทำอะไรกันนะสองคนนั้นน่ะ
คน
เข้าไปทำอะไรไอ้เธอเข้าไปทำอะไรคะ เล่นอะไรอ่ะลูก เล่นอะไรคะเอ็กเธอร์
ดอก
เล่นอะไรอ่ะเอ็กเธอร์ อาพี่เอื้อ
เอี้ยงชมพูเลย
พี่เอื้อแก้มแดงเป่งเลย พี่เอื้อ
อ้าวนึกว่าจะคานมาคานมาแล้วทำไง เบิร์ดหน้าหนี โอ๊บค่ะประตูมันจะเปิดแล้วมันอบจะล่วงลงไป สู่ multiverse เลยนะลูกหัวแตกไปโรงพยาบาลเลยนะครับ
ตกบ้านเลยนะพี่โอมนะ มานี่มา พี่โอมมานี่มา นีโม่พี่โอมเอานีโม่ให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว พี่โอมเอานีโม่ให้ป๊าป๊าหน่อยเร็วครับ
จะไปสำเร็จอะไรคุณลูกน้อง
อ้าว อ้าว ดู
แต่ละคน
คนหนึ่งเคาะประตูคนหนึ่งเคาะที่วางเท้าใต้โต๊ะ อ่าอ้าว
ไปแล้วไม่เปิดประตูบ้านละไม่เปิดประตูห้องละ
อันนี้ อันนี้ก็จะมาขโมยขวดน้ำ
ที่คาบคาบไปแขวนรองเท้า
นี่คาบเป็นหมาเลย เอา
มันไม่มีใครอยู่แล้ว
อันนั้นเป็นเลโทเรียน เขาไปเอาอะไรอ่ะพี่โอบ พี่โอบ พี่โอบครับ เอาเลียประตูแล้ว ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะพี่โอบ โอ้โอ้ เอาพี่เอื้อ อันนี้เราไปแย่งใครเข้ามา เราไปแย่งใครเข้ามาโอ้โอ้ปลาทิ้งอีก ทำไมปลาทิ้งอ่ะ ฮะ โอ้เอาเคาะเข้าไป ความซน ความซนทุกวัน ซนทุกวัน โอ้ จะเอาอะไรอ่ะพี่โอบ โอ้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  โอ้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  เออโอ้โอ้โอ้ เอา เอา ร้องไห้อะไรร้องไห้อะไรพี่เอื้อ โอ้ยซนกัน ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนะ ซนกันทุกวันเลย นู่น อ้าวไปรออะไร ออกไปส่องอะไรครับ พี่โอบออกไปส่องอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะพี่โอบ โอ้ อ้าว วันนี้ก็ เท่านี้แหละครับ วันๆกับแฝดสี่ ก็เล่นกันอย่างเงี้ยทุกวันเริ่มโตแล้วก็เริ่มซนแล้ว เออ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่ครับ
ไม่แต่ว่าวันวันสองวันเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่า
อะไรนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เพราะว่ามันคนเยอะมากเลยที่
บ๊ายบายค่ะ
สั้น หนูเพิ่งเอารองเท้าไปเปลี่ยนให้เขามา นึกนึกว่านึกว่าจะยังนึกว่าจะทัน